บทที่ 5 ทักษะเวทมนต์ ลุงจูจู คุณอยู่ที่นี่หรือไม่ พอไปถึงร้านเล็กๆก็ไม่เห็นใครเลย เฟิงกังตะโกนเสียงดัง มาเลยมาเลย คำตอบของเชนชินแม่ของยังอยู่มาจากห้องด้านหลัง ประตูถูกผลักให้เปิดออก เฟิงกังมองเข้าไปข้างใน ก่อนอื่นฉันเห็นเฉินชินเดินออกไปด้วยใบหน้าที่แดงระเรื่อ ร่างที่คุ้นเคยเดินตามหลังเธออย่างใกล้ชิด อูถงเต๋อ โย กังซี คุณต้องการซื้ออะไร เฉินชินทักทายอย่างอบอุ่น ตัดซี่โครงให้ฉัน1 ปอนด์ ขายยังคะ ใช่ เฉินชินไปเอาซี่โครงหมูชิ้นใหญ่ เขาจึงไปสับมันลงไป เดบเดินไปที่ประตู ฉันเดินไปรอบๆตัวของเขาด้วยรอยยิ้ม มันเหมือนกับการชื่นชมงานศิลปะชิ้นหนึ่ง มันทำให้เฟิงกังค่อนข้างอึดอัด เดโบรา ฉันกำลังทำอะไรอยู่ กังซี คุณมีแผนสำหรับอนาคตหรือไม่ ตั้งใจ ใช่ คุณอยากไปทำงานในเมืองไหม คุณสามารถทำเงินได้เท่าไหร่จากการทำงานนอกเวลา ฉันจะไม่ไปทำงานในเมืองแน่นอน แค่อยู่ในประเทศ ชนบทก็ค่อนข้างดีเช่นกัน ผักสีเขียว พึ่งตนเอง ตราบเท่าที่ยังมีพื้นที่1 ใน 3ของเอเคอร์ คุณจะไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีอะไรกินไปตลอดชีวิต เฟิงกังไม่เข้าใจว่าทำไมเด็บถึงถามคำถามเช่นนี้ ในหมู่บ้าน บอฮิเนีย เด็บมักไม่ชอบคนอื่นเสมอ เหตุผลก็คือเขาขี้เกียจและขี้เกียจทำอะไรไม่ได้เลยทั้งวัน แต่ประตูหญิงไม้ข้อมุมใครก็ทำแบบนี้บ่อยๆ แต่เฟิงกังไม่ได้คิดถึงเดโบราแบบนั้น เดบทำงานของเขาไม่ถูกต้องอีกต่อไป แต่คนไม่หิวหรือหนาว ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุข เขามีข้อดีของตัวเอง ดีมาก เดบพยักหน้า คุณอยากเรียนศิลปะจากฉันไหม ทักษะการเรียนรู้ ฉันควรเรียนรู้ทักษะอะไรบ้าง เรียนรู้ทักษะช่างไม้ของคุณ แน่นอนคุณสามารถเรียนรู้งานช่างไม้ได้ แต่ฉันมีทักษะที่ทรงพลังกว่า ตราบใดที่คุณเต็มใจบูชาฉันในฐานะครูของคุณ ฉันสามารถสอนคุณได้ทุกอย่าง รับรองว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณตลอดไป สิ่งที่เด็กพูดนั้นไม่อาจเข้าใจได้ รีตาลงแล้วมองดูเขา เฟิงกังเกาหัวของเขา ยิ้มเด็บ ทักษะพิเศษของคุณคืออะไร คุณบอกว่าฉันสามารถได้รับประโยชน์มากมายตลอดชีวิต ทำไมฉันไม่เห็นคุณได้รับประโยชน์มากมาย ฉัน เด็บตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วตะโกนฮ่าฮ่าฉันได้รับประโยชน์มากมายหรือไม่ คุณบอกได้ไหม คุณต้องเรียนรู้จากฉัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถชื่นชมความงามและประโยชน์ของมันได้อย่างลึกซึ้ง การพูด รอยยิ้มของเดบกลายเป็นเรื่องลามกอนาจารอย่างยิ่ง จริงหรือเท็จ เฟิงกังไม่เชื่อ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริง คุณบอกฉัน คุณกำลังเรียนรู้ทักษะประเภทใด เฟิงกังกล่าวด้วยสีหน้ามีความหวัง บอกคุณแล้ว คุณต้องมาเป็นลูกศิษย์ของฉัน คุณต้องเรียกฉันว่าอาจารย์เมื่อเห็นฉันจากนี้ไป ให้วายร้ายคนนี้เหมือนคุณมาเป็นนายของฉัน เฟิงกังยังคงไม่เต็มใจเล็กน้อย หากทุกคนในหมู่บ้านรู้เรื่องนี้ อย่าบอกว่าหน้าหมองคล้ำ แม้ว่าจะเป็นเพื่อพ่อแม่ของฉันแต่มันก็ยังคงเป็นความอับอายบนใบหน้าของพวกเขา เดโบราพูดช้าๆฉันยอมรับคุณเพราะคุณเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้สืบทอดของฉัน คนธรรมดาอยากจะบูชาเราเป็นครูของตน ฉันขี้เกียจเกินไปที่จะรุกรานเขา คิดมากกว่าตัวเอง ถ้าตกลง มาหาฉันก่อน 2 ทุ่มคืนนี้ ถ้าไม่เต็มใจ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีความเกี่ยวข้องกับทักษะนี้ การพูด เดโบราส่ายหัว3 ครั้ง ออกไปอย่างมีชัย เดโบรา เฟิงกังตะโกน คุณไม่บอกฉันด้วยซ้ำว่าคุณกำลังเรียนอะไรอยู่ ฉันจะเป็นครูของคุณได้อย่างไร จะเป็นอย่างไรถ้าคุณสอนให้ฉันฆ่าคนและจุดไฟเผาพวกเขา ฉันกำลังขุดหลุมศพของตัวเองเหรอ เท้าของเด็บถูกกระแทก คิดสักครู่ เขาพูดโดยตรงนำซี่โครงกลับบ้าน ฉันรออยู่ริมแม่น้ำ เจ้าเด็กน้อยมานี่เร็วเข้า อย่าปล่อยให้ฉันรอ พูดเลย เดโบราเดินไปที่แม่น้ำ เฟิงกังคิดอยู่ครู่หนึ่ง หยิบซี่โครงที่เฉินฉินมอบให้ ลองดูข้างใน ถาม วันนี้เสี่ยวหยูไม่อยู่บ้านเหรอ เสี่ยวหยูไปเล่นที่บ้านป้าของเธอในเมือง โอ้ เฟิงกังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เมื่อไหร่เธอจะกลับมา ฉันเพิ่งไปเมื่อเช้านี้ จะใช้เวลา1 สัปดาห์เป็นอย่างน้อย เฉินฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ยังไง นางสาวเสี่ยวหยู เฟิงกังเกาผมของเขาอย่างเขินอาย หัวเราะ2 ครั้ง หันหลังกลับและจากไป กลับบ้าน ยื่นซี่โครงให้แม่ จากนั้นเขาก็เดินตรงไปที่แม่น้ำ เด็บนั่งอยู่บนสนาม ควันหายใจดังขึ้นเหมือนนางฟ้า สะดวกสบายมาก เฟิงกังนั่งอยู่ข้างๆ เขา ถาม เดโบรา ตอนนี้คุณต้องบอกฉันว่าทักษะคืออะไร เด็บลากบุหรี่ของเขาไปนาน วงแหวนควันออกมาจากปากของคุณทีละวง เช่นเดียวกับแหวนโอลิมปิก สวยมาก เฟงแกงแอบชื่นชม ถ้าเพียงมีทักษะการเป่าควันให้ดูเท่และรับสาวๆได้ เป็นลูกยิงที่แน่ๆ ดวงตาของเดโบราเป็นประกายสดใสที่เฟิงกัง มองไปรอบ ฮ่าฮ่า พูดเบาๆ ทักษะศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าทักษะ เดบพยักหน้า หยิบมวนบุหรี่ขึ้นมาอีกมวน คราวนี้ควันที่หายใจออกกลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม ฟังนะเด็บฉันยังไม่ได้แต่งงานแม้ว่าฉันจะอายุเกิน40 ปีแล้วก็ตาม จริงๆ แล้ว ฉันไม่ขาดเลย สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับทักษะเวทมนต์ของฉัน เฟงกังยิ้มและพูดว่า เดโบรา คุณล้อเล่นฉันเหรอ เรื่องตลก เดบหน้าบึ้ง คุณคิดว่าฉันล้อเล่นไหม รูปภาพ เฟิงกังกล่าวด้วยรอยยิ้ม ออกไปจากที่นี่ เดโบรากำลังจะต่อสู้ แต่เฟิงกังก็ขัดขวางมันอย่างรวดเร็ว เดโบรา ถ้าคุณอยากจะแกล้งฉัน แล้วลืมมันซะ เมื่อฉันกลับไปฉันต้องช่วยแม่ทำงานทุ่งนา ถ้าจะพูดเรื่องจริงจัง มาพูดคุยกันต่อ หลีกเลี่ยงการเสียเวลา เฟิงกังไม่เชื่อคำโกหกของเด็บเลย พูดด้วยสีหน้าจริงจัง สิ่งที่ประนาม คุณไม่เชื่อที่ฉันพูดเลย เด็บกลอกตาของเขา ให้เป็นอย่างนั้น คืนนี้ 12 นาฬิกา คุณไปที่โรงแตงโมของเหลาหนิว แล้วฉันจะให้คุณดูว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นจริงหรือไม่ ตกลง เฟิงกังพยักหน้า หากคุณมีทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันเฟิงกังจะเป็นศิษย์ของคุณ ให้ฉันได้เรียนรู้ทักษะที่ยอดเยี่ยมของคุณจากคุณ